ปาดเห็ดอีหยังนี่พี่น้องนะครับ มันออกตรงไอ้หลืบที่ปูนแตกนะครับ แต่ข้างท่อน้ำปูนแตกมันจะมีขี้ดินอยู่ข้างล่าง มันงอกขึ้นมาจากหั้นนะพี่น้องเนี่ย ดอกใหญ่หนึ่งนี่นะครับ อยู่ข้างห้องน้ำเนาะนะครับ บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังนะครับ บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ เป็นเห็ดตีนแฮดบ่ เห็ดหยังนะพี่น้อง พุ้นล่ะนะครับ เดี๋ยวจะงัดออกมาเบิ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวงัดออกมาเบิ่ง นี่มันหม่องมันออกอะ มันออกมาจากนี่นะครับ นี่นะครับ ปาด บ่ฮู้ว่ากินได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ บอกแฮงบ่ได้ เป็นบ่ฮู้เห็ดหยัง เห็ดตีนแฮดบ่ เห็ดหยัง มีเห็ดเบื่อ เนี่ย มันออกมาจากนี่นะครับพี่น้อง ตรงท่อแตกนะครับ เอ้ย ตรงอันปูนแตกนี่ ขึ้นมาจากดินตรงนี้เลย นี่คือตีนหก ตีนเห็ดนะครับ ปาดโธ่ เห็ดหยังพี่น้อง เอาพี่น้องฮู้ซื่อบอกเด้อ เห็ดหยังเนี่ย พุ้นล่ะ บักใหญ่นะครับเนี่ย คันมันกินได้ก็สิบ่กล้าดอก เพราะว่ามันออกมาจากข้างห้องน้ำพี่น้อง <laughs> ได้ปุ๋ยเบิ่งจะได้มันจังงามโพดโพดเลย เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง ปาดโธ่ เอาเห็ดหยังบอกซื่อมาพี่น้องนะครับ แล้วจะไปปันหมู่เบิ่งว่าเห็ดหยัง